สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Road Rider ครับผมพบกับผมรุดนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปการเด้งงาน ไลน์แมน ให้ดูนะครับผมผมรู้สึกว่างานมันเด้งแปลกๆตั้งแต่ตอนอัปเดตครั้งล่าสุดนะครับผมเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว วันนี้น่าจะวันที่สิบห้านะสิบห้าธันวา ตัวคลิปที่ถ่ายไว้เนี่ยผมถ่ายวันที่สิบสี่ สิบสี่ตอนเย็นก็คือเย็นเมื่อวาน เดี๋ยวมาดูกันครับผม เดี๋ยวขั้นแรกเราโชว์ดีก่อน โอ้ยแย่จะเบื่อปัง <laughs> อะไรนะดูตรงไหนวะข้อมูลส่วนตัวอ่าอันนี้คือ
แล้วพี่ค่อยไปปิดไอ้เรียกไอดีเอา
เออเดี๋ยวผมไอ้นี่เอา
โห basic Pro Pro Plus เรียงเลย
นี่แหละประเด็นก็คือต้องเรียงอย่างนี้ไงที่เรียกพี่มามันจะได้หนึ่งตัวไอ้เหี้ยอย่างยาเลย
เนี่ย
แม่งไม่สงสารกูเลยโปรพัดกูวิ่งมึงเหอะไม่ถ้าถ้ามันเข้าช้าแล้วมีงานเยอะผมยังพอได้วิ่งอยู่แต่ว่า
อืม
ถ้างานน้อยๆแล้วมันเข้าช้าเราไม่ได้วิ่งแน่นอนเพราะเราเข้าทีหลังอ่ะแล้วงานมันน้อยคนจำนวนนั้นมันก็ว่างเยอะ
เข้าช้า ใช่ ตัวนี้มันผมเด้งก่อน
เมื่อกี้ของรุทเด้งก่อนนะใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นยังเออ
อืม
อืมอืม
แต่อีกตัวหนึ่งไงอีกตัวหนึ่งอืออ่ะทีนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนเน็ตเป็น Wi-Fi
อืม
เค เอฟซี
เจ็บ
<laughs> ต้องตกใจต้องตกใจ
อ๋อเค เอฟซี ตกใจ
ไอ้เหี้ยค้างนานด้วยนะ
เวลากูวิ่งอะไม่ได้ค้างหรอก
อืม
หายแวบ
แมบแมบ
ไอ้เหี้ยงานเงียบชิบหาย
นี้ต้องไปตัดต่ออีกยาว
ไม่เด้ง
ต้องไปตัดต่ออีกยาว
ทำไมไม่เด้งล่ะ ทำไมเด้งอยู่สองเครื่องอ่ะ
อือหือแม่งขึ้นสองสามตัวเลยแต่
พี่เลิศโทรมาหาผมแกไปบ้านอาจารย์เหรอ
พี่เลิศไปแล้วเหรอ
อ๋อไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะอ่ะ
อันไหนเด้งก่อนนี่เหรออื้อหือ
ก็ นี่ ทำไมเราเด้งมาพร้อมกัน
นี่เด้งมาก่อน
มันเด้งกว่า
นี่ขนาด Wi-Fi บ้านนะเน็ตเท่ากันไอ้เหี้ยเครื่องกักกักกี่ตัวแล้ววะวะ
อืม มาโคตรช้า
อื้อหือไอ้เหี้ยเนี่ยมาเป็นมาเป็นรถไฟเลย
อืม แล้วเราอาจจะเด้งไล่เลี่ยกัน
<laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คือถ้ามองสองเครื่องเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างแตกต่างเลยนะ
อืม
ถ้าอยู่ในมือเราอะเด้งก่อนขนาดนี้ยังไงก็ไม่พลาดอะบอกเลยถ้าไม่ใช่ว่าจิ้มพลาดเองอะถ้าขึ้นก่อนขนาดนี้ยังไงยังไงก็ติดนี้ยังไงยังไงก็ติดอือหืออืมโอ้ย
ใครมาก่อน
พี่โป้งมาก่อนหมดเลยวะเบสิกมาก่อนหมดเลย
โป้ง มาก่อนทุกตัว
มันรู้สึกตั้งแต่อัปเดตใหม่ๆอ่ะเอ๊ะทำไมมัน
อืม
เรากดงานไม่ได้ยากขนาดนั้นถึงงานน้อยเราก็ไม่ได้กดยากขนาดนี้
อืม
ถ้าเข้าเต็มๆมันก็ต้องได้วิ่งบ้างแหละนี่แม่งเข้าเต็มๆไม่ได้วิ่งเลยมันก็แปลกมือตั้งแต่วันนั้นแล้วแหละวันที่อัปเดตอ่ะ
อืม
พอดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผม เอ่อมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่เลยคือ basic อะงานเข้าก่อน เกือบจะทุกตัวนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ที่ถ่ายเมื่อกี้มีอยู่งานเดียวที่ ที่เด้งก่อนก็คือตัวที่ระยะ ห้า โลครับ คือ Pro กับ Basic เอ้ย Pro กับ Pro Plus เด้งก่อน นอกนั้นที่เหลือก็ Basic เข้าก่อนหมดเลยครับผม แล้วเครื่องของ Basic เนี่ยก็คือเจ้าของเครื่องเนี่ยเขาวิ่ง ไลน์แมน หลักๆแล้วเขาวิ่ง Shopee นะ แล้วเขาก็วิ่ง line man เสริมไปด้วย โทรศัพท์เขาก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับผม เอ่อ ไอ ซี ยี่สิบเอ็ดเนี่ย <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ว่าดูคลิปนี้แล้วเห็นว่างานเด้งก่อนไปซื้อมาใช้กด line man นะครับผม เราบอกว่ายากครับ กดยาก ถึงงานจะเด้งก่อนแต่ว่าก็กดยากครับเพราะเพราะว่าเครื่องมันช้า จังหวะสองนั้นมันประมวลไม่ทัน มันก็จะช้าหน่อย ไม่ช้าหน่อยเลยช้าเลยแหละ <laughs> แต่ว่างานเนี่ยมันก็ไม่อยากจะคิดนะครับ แต่ว่ามันก็ให้ก็ให้เห็นอยู่อะว่างานมันเด้ง Basic ก่อน แล้วก็ค่อยมา Pro แล้วค่อยมา Pro Plus นะครับ คือกลายว่า Pro Plus เนี่ยมันเด้งช้าเลย จริงก็อยากให้มันงานเด้งพร้อมกันนะ อันนี้เราเข้าใจนะครับว่ามีคนใหม่เข้ามาโอเคเราเข้าใจได้นะครับที่ที่บริษัทจะให้เขาเห็นงานก่อนนี่เราเข้าใจได้ครับผม เพราะว่าถ้าคนใหม่เข้ามาแล้วเด้งงานเด้งพร้อมกันกับทุกคนเลยเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้หรอกครับผม กดไม่ทันหรอก เอาง่ายว่าหนึ่งเลย มือก็ยังไม่มือยังไม่นิ่ง ยังกดไม่ทัน โทรศัพท์มาแรกๆก็อาจจะไม่รู้ก็อาจจะไม่แรงมาก ยังไม่มีทุนอย่างเงี้ยยังไม่มีงบ ถ้ามาเด้งพร้อมกันหมดทุกคนเลย เด็กใหม่ก็อยู่ไม่ได้ บริษัทก็ต้องต้องจ่ายงานให้เด็กใหม่ก่อน อันนี้ผมพอจะเข้าใจครับผม แต่ว่าถ้าจ่ายงานแบบเนี้ยครับ Basic Pro แล้วค่อยมา Pro Plus อย่างเงี้ย ตายดิครับผม Pro Plus อะ Pro เงี้ย Basic นี่มันไม่ใช่แค่เด็กใหม่ครับ บางคนที่เขาวิ่งแบบยังไงอะเขาวิ่งเป็นงานเสริมอย่างเงี้ย เขาวิ่งเป็นงานเสริมอย่างเงี้ยวันหยุดหรือว่าเวลาว่างเงี้ยแล้วเขามาวิ่งเนี่ยเขาอยู่ basic แล้วงานเด้งก่อนนี้เขาวิ่งกระจายเลยดิครับ แต่คนที่วิ่งประจำก็หอนเลยครับอย่างเงี้ยแล้วคนที่วิ่งเป็นงานเสริมเนี่ยมันก็เยอะด้วยไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับ แล้วเขาอาจจะวิ่งมานานแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าเขายังอยู่ basic อยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาเห็นงานนี้ผมว่ามัน มันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ แต่ถ้าให้เป็น คนใหม่เลยเงี้ยเออเห็นงานก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยอันนี้พอรับได้ครับผมก็ยังไม่เคย ทำคลิปตรงเนี้ยแล้วก็รู้ว่ามันมันคนใหม่เขาเด้งก่อนมาแต่ไหนแต่ไรแต่ว่า ไอ้ตอนตอนเนี้ยมันถึงขนาดขั้นที่แบบ basic เด้งมาก่อนเลยโปรตามแล้วก็โปรพัทตามผมว่ามันไม่โอเคนะครับยังไงก็ นะบริษัทช่วยดูหน่อยก็ได้ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ นะช่วยปรับให้มันเด้งเท่าๆกันหน่อยนะจะเพราะถ้าโซนในเมืองมันอาจจะไม่ค่อยตกมากหรอกครับรายได้เพราะว่า งานมันเยอะเยอะมากในเมืองอะกับวงกลางวันสิบเอ็ดโมงเที่ยงงานก็ยังลอยอยู่ แต่สำหรับรอบนอกอย่างผมแล้วหรือว่าบางโซนที่ งานเที่ยงนะพอมีอยู่แต่ไม่ไม่ลอยแล้วนะทุกวันนี้ไม่ถึงไม่มีงานลอยแล้ว แต่ว่าก็ยังมีงานเด้งมาเรื่อยๆให้กดเรื่อยๆแต่ว่ามันจะมาลำบากตอนประมาณเก้าโมงสิบโมงช่วงเนี้ย งานจะน้อยแล้วคนออกออกมาวิ่งเยอะแล้วในเวลานั้นอ่ะเออคนเห็นงานช้ากดไม่ได้เด็ แล้วก็มาอีกทีนึงก็ประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปบ่ายสองบ่ายสามจนถึงประมาณสี่โมงกว่า เนี่ยกดยากชิบหายเลย <laughs> ตอนตอนเนี้ย ยากที่ผมเปรียบเทียบนี่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าในกลุ่มผมมันมีโปรพัทอยู่ไม่กี่คนอ่ะ คน สองคนสามคนนอกนั้นก็โปร basic โหโปร basic ที่วิ่งกระจายเลย ผมนี่นั่งแช่เลยครับกดไม่ทันเลย แล้วมันเด้งก่อนกันแป๊บเดียวก็จริงครับแต่มือทุกคนมันก็ใกล้ๆกันหมดแล้วอะเครื่องก็ไม่ได้แรงไม่ได้ด้อยต่างกันมีเครื่องรูทมีเครื่อง เดิมแรงอะไรเงี้ยมันก็เยอะอยู่เครื่องเดิมแต่ก็เป็นเครื่องดีแล้วก็มีเครื่องรูทอีกหลายคนอย่างเงี้ยมัน เอาง่ายๆโปรพัดมันก็ไม่ทันเขาอะเด้งช้ากว่า อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผม ก็อันนี้ แค่ทำคลิปมาให้ดูนะครับผมระบายนิดๆ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย